รถมาแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน ใหญ่ production ใหญ่ สวัสดีครับ
และนี่คือเราเอง พี่สาวโส และเสื้อสีม่วง พี่สาวฝน
วันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องๆ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หอศิลป์
ทางวิทยาศาสตร์
ในอุทยานเกษตร
ทยาเกษตร
อันนั้นก็รถสีส้มเนาะแต่ว่าวันนี้เราไม่อยากขึ้นสองแถวไง เพราะว่ามันก็จะไม่คงคอนเซ็ปต์ความ low carbon
โอเค แล้วขึ้นรถมอมัน low carbon ตรงไหน
เข้าสู่ช่วงสาระกับคุณน้ำฝน
เพราะว่ารถของมอมันจะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเลย ก็คือเป็นรถบัสแบบใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เอามาใช้แทนแบบเก่า ขึ้นได้ทุกคน
เฮ้ยจีเนียสจัด
ไม่ใช่แค่นักศึกษาแต่ว่าคือคนทั่วไปก็สามารถที่จะขึ้นรถ เค เค Transit ได้เลยโดยที่แค่อยู่ในมอ เพราะว่ามันจะมีจุดรับส่ง คือมันจะมีเส้นทางหลายสายมาก
อ๋อ เราต้องไปป้าย คือรถอะอยู่นู่น คือเราต้องวิ่งแล้วแหละ รถมาแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราได้ขึ้นรถแล้วนะคะทุกคน
คือต้องจอดตามป้ายนะ เขาจะไม่แบบว่าจอดข้างทางเงี้ยไม่ได้
โอเค
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เราต้องรอรถคันต่อไป
จากการที่เรานกรถบัสสายสีส้มนะคะ ตอนนี้เราถอดใจแล้ว เราจะเดินหา
ความเป็นจริงคือมันเดินได้นะทุกคน เพราะว่า ตรงเนี้ยคืออุทยานเกษตร เป้าหมายแรกเราอ่ะ จะไปที่
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
เออพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อ่ะ คืออยู่นู่น
คือไกลสุด คือสุดสายส้ม
หน้ามอ ถามว่าเดินได้ไหม
ได้
มันก็เดินได้
มันเดินได้จริงๆ
เพราะฉะนั้น
ได้
แต่แต่แต่ มันแค่
มันแดดมากตอนนี้
เห็นแดดเห็นแดดป่ะ
อ้าว ระยะทางวันนี้น่าจะหลายก้าว เหมือน mission มาเพื่อเดินหนึ่งหมื่นก้าวเพื่อสุขภาพที่ดี
เพื่อสุขภาพที่ดีและ
และลดคาร์บอนด้วยนะ
ถูกนะคะ เย้ มันไม่ร้อนนะ
เอาจริงไม่ร้อน
ใช่แต่เหงื่อ คือมันมีมันต้องมีเหงื่อแหละเราเดิน แต่ว่าก็มีลม
ตัวอะไรเกาะ ธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณที่ไม่ใช่ตัวแปลกๆนะคะ จากเหตุการณ์เมื่อกี้ กำลังกลับบ๊ายบาย
ทุกคนต้องมาเดินเด้อ คือนอกจากวิวจะสวยแล้ว บรรยากาศก็ดี ที่บ่นไปว่าแดดคือไม่แดดแล้ว เพราะว่าเรามีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงามากมาย
เราถึงแล้ว
อุทยานเกษตร
ไม่ใช
ไม่สิ
่ ที่แห่งนี้ไม่ใช่อุทยานเกษตร ขอโทษด้วยนะ ที่เราชนะ โอเค เยี่ยม <laughs> ที่อุทยานเกษตรก็มีร้านอาหาร ร้านคาเฟ่อะร้านนม
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะ
เขาเขาขายทุกอย่าง
ใช่เครื่องดื่มอาหารนานาชาติ
มากิน
ไปกัน
ฟาร์มสุข
ต้องบอกในนั้นอะมึงว่ามึงสามารถกินได้ทุกอย่างปะ ไม่ได้แพง ที่เหลือกินได้หมดเลยเหรอ แพงก็ได้นี่ก็ได้แต่มันต้องกินคนเดียวมะเขือเทศอะ กินได้ คือสามารถแล้วน้องอันเนี้ยไม่อร่อยตรงไหน ไม่ชอบ อันนี้เอ้าเห็นหน้ากูคนเดียวไม่ไม่แจ้งเหรอ
ก็คือนี่คือข้าวที่เรากินทั้งหมด ลดคาร์บอนด้วยการกินให้หมดจานนะครับผม
กินข้าวหมดได้ไงเนี่ย
เก่งมากทุกคน
เก่งมาก
อิ่มมากเลยอะ
แล้วเราจะไปไหนกันต่อคะ
จะไปหอศิลป์ ไปฮะ
รวยแล้วทำอย่างไร
เนี่ย
ตั้งแต่เข้าไปก็มีโปรเจกต์จบของรุ่นพี่ปโทเอ้ยมีปเอกไหมนะ
ไม่มั่นใจ
เป็นแบบการออกแบบเสื้อผ้าของศิลปกรรมปะถ้าจำไม่ผิด
ศิลปกรรมศาสตร์สาขาทัศนศิลป์เอกวิชาศิลปผสม
ใช่ ไปกันต่อ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสีทาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ที่สุดท้ายของการมาทริปของเราในมขนั่นก็คือ
บึงสีฐานนั่นเอง เย้
ตรงบึงสีฐานเนี่ยคือถ้าเย็นกว่านี้หน่อยเออห้าหกโมงคนก็จะเริ่มมามาวิ่ง
คนเริ่มเยอะ
เราสามารถวิ่งรอบบึงหรือว่านี่ นั่งแบบปิกนิก ตรงพื้นที่สีเขียวๆใช่
ได้หมด พาน้องหมาน้องแมวมาแบบวิ่งเล่น
หรือใครจะแบบมานั่งริมบึง ก็มีที่ให้นั่ง นี่
เราชอบนะแบบว่าคือมันไม่ได้มีแค่ตึกเรียนแต่ว่าก็มีที่ให้แบบนักศึกษาได้พักผ่อนหย่อนใจ
สีฐาน ใช่ บรรยากาศก็ดี เที่ยวแบบนี้ก็ดีนะ
มันก็ slow life ดีอะถ้าแบบไม่ได้เร่งรีบมากก็ก็มาได้นะแบบไม่ต้องอะไรมากมันก็เหมือนแบบเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยให้แบบว่าลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงโลกเราก็ยังไปต่อแต่ว่าก็เป็นจุดเล็กๆที่ทุกคนก็เริ่มได้ด้วยตัวเองค่ะ
ยิ่งถ้าทุกคนยิ่งเริ่ม จุดเล็กๆเหล่านั้นรวมกันก็จะกลายเป็นจุดใหญ่ๆ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะตอนนี้ก็คือแบบเห็นหลายอย่างก็เพิ่งแบบ
ปกติไม่ทำไม่ ปกติไม่ได้ทำอะไรแบบที่ทำในวันนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นการเดิน การไปที่ตางๆในวันนี้
จริงจริง่ วันนี้คือเดินเยอะมากแหละ
คือเปิดโลกมาก พอได้เดินก็ได้เจอที่ใหม่ด้วย
ใช่เจอมุมใหม่ๆเยอะอะ
ไม่คิดว่า
ในมอจะมีแบบนี้
เออ อันนี้แบบไม่คิดจริงๆแบบ Amazing มาก คิดว่า เอ้ย เดินแดดแน่นอน
ไม่ได้แดดนะไม่ได้รู้สึกว่าร้อนขนาดนั้นเพราะคิดว่าเออ
ใช่เออ แต่แบบเย็นสบายกว่าที่คิด มีต้นไม้ มี เพราะว่าในมอมีต้นไม้เยอะด้วยแหละร่มเย็น
อืม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
ทริปหน้า
ใช่คลิปหน้า
เจอกันใหม่ ปิดแบบยูทูบเบอร์ ทำไมปิดแล้วไม่มืดเลยอะ ปิดให้มันมืดได้ปะ?